อยากรู้ไหม ทำไมบางครั้งถึงทำอะไรไม่ขึ้น มีแต่อุปสรรค วิธีแก้อาถรรพ์ของการติดหนี้และติดค้างสัญญา จากใต้เงาหลวงตาม้า เรื่องเล่าดีๆ เพื่อการพัฒนาตนจากหลวงตาม้า ร่วมกันกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทาน อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมทำอะไรไม่ค่อยขึ้น เจอแต่ปัญหาและอุปสรรค อีกหนึ่งกรณีศึกษาที่น่าสนใจ มีหลายคนที่มีปัญหาเช่นนี้มาปรึกษาหลวงตาเพื่อหาทางแก้ไข หลวงตา หลวงตา ธรรมทั้งหลายเกิดจากตัวเรา ไม่มีคำว่าบังเอิญ การที่เราจะทำอะไรแล้วเกิดความคล่องตัว ย่อมมีเหตุและปัจจัยจากสิ่งนั้น ตามที่เราทำอะไรแล้วติดขัดหรือมีอุปสรรค ก็ย่อมมีเหตุปัจจัย อยู่ที่เราจะเข้าใจในเหตุปัจจัยเหล่านั้นหรือเปล่า มีอีกหลายกรณีเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ถ้าชอบคลิปธรรมะเข้าใจง่ายๆ สไตล์พ่อแฝด ฝากกดติดตามช่อง กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เหตุเพราะว่าส่วนมากมักจะไปติดหนี้ หนี้สงฆ์ หนี้ศาสนา หรือหนี้แผ่นดิน รวมถึงหนี้สินบน หรือหนี้ที่เกิดจากการสัญญิงสัญญาต่างๆ แล้วลืม ไม่ได้แก้บน หรือทำตามสัญญาเหล่านั้น จึงเกิดเป็นอุปสรรคความติดขัดในการดำเนินชีวิต บางครั้งเราอาจจะติดหนี้เหล่านี้โดยที่เราไม่รู้ตัว จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนา ถ้าเรามีสติพิจารณา เราถึงจะทราบถึงสาเหตุทางแก้ การแก้อาถรรพ์สิ่งเหล่านี้ หากเราเป็นผู้มีศีล มีคุณธรรม หรือสวดมนต์อยู่เป็นประจำแล้ว สิ่งเหล่านี้ย่อมก่อให้เกิดผลกระทบได้น้อยมาก เพราะกรรมทั้งหลายเกิดจากตัวเรา หากเราเป็นผู้ปฏิบัติดี ชอบสวดมนต์แล้ว ย่อมก่อเกิดแสงสว่าง การปฏิบัติบูชานี่แหละ คือการชำระหนี้ที่ดีที่สุด